สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลายามเย็นตะวันใกล้จะลับขอบฟ้าเลยนะครับ เราก็ขึ้นรถ เพื่อเดินทางกลับโรงแรมนะครับ โรงแรมที่เราพักก็จะอยู่ที่ นาริตะนะครับ รถก็จะวิ่งออกจากกรุงโตเกียวนะครับ มาร์โร้ด อินเตอร์เนชั่นแนล โฮเต็ล นาริตะนะครับ การเดินทางของเราก็เก็บบรรยากาศเช่นเคยนะครับ ก็คือวิวข้างทางของเมืองโอไดบะ แล้วก็ วิ่งข้ามออกไปทางโตเกียวนะครับ เพื่อที่จะไป เมืองนาริตะจังหวัดชิบะ ตอนนี้ก็ถึงโรงแรมมาร์โร้ด อินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ ก็เป็นโรงแรมขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็อยู่ใกล้สนามบินนาริตะ แล้วเราก็จะพักตรงนี้เพื่อที่จะเดินทางไปขึ้นเครื่องได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ บรรยากาศล็อบบี้ในโรงแรมนะครับ แล้วก็ เห็นว่าเรามาค่อนข้างจะเย็นแล้วนะครับ ก็อาจจะโล่งๆหน่อยนะครับ ทางเดินออกจากลิฟต์นะครับ ก็จะเป็นโค้งๆนะครับ แล้วก็เข้าห้องนะครับ การจัดห้องตกแต่งของญี่ปุ่นก็ห้องก็ค่อนข้างกว้างนะครับ โรงแรมก็อยู่ต่างจังหวัดเนาะ จังหวัดนาริตะนะครับ ก็ค่อนข้างกว้าง ไม่เหมือนตอนที่เราพักที่โตเกียวนะครับ ห้องค่อนข้างจะแคบ ตอนนี้ก็ห้องกว้างสะดวกสบายนะครับแล้ว ก็มีกระจกนะครับ ม่านออกก็จะเห็นสนามบินนาริตะนะครับ ก็จะเห็นเครื่องบินขึ้นลง แล้วก็ไฟของสนามบินก็สว่างเลยทีเดียวนะครับ ห้องน้ำนะครับก็จะค่อนข้างกว้าง แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะครับ ก็จะเห็นความทันสมัยในรูปแบบการจัดตกแต่งแบบญี่ปุ่นนะครับ ก็จะเจอเทคโนโลยีในห้องน้ำมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เหมือนเหมือนกับโรงแรมอื่นๆเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีตอนเช้า วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายของการท่องเที่ยวที่เมืองนาริตะญี่ปุ่นนะครับ เรานั่งดูสนามบินนาริตะนะครับ เดี๋ยวเราจะบินในตอนเย็นๆนะครับ อันนี้ด้านหน้าของโรงแรมนะครับ ด้านหน้าของโรงแรมก็จะเป็นตอนเช้าๆแสงแดดจะส่องเข้ามาโรงแรมนะครับ นี่ก็เป็นภาพอันสวยงามของโรงแรมนะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมขนาดใหญ่แล้วก็เป็นสีอิฐเนาะ ก็ค่อนข้างจะเด่นเลยทีเดียวนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ